สวัสดีครับมาพบกับรายการสั๊นสั้น EP หกสิบเอ็ด นะครับกระผม เช่นเคยครับรายการสั้นๆเป็นรายการที่เอามุกสั้นๆมีมสั้นๆแคปชั่นเก่าๆสั้นๆหรือว่าอะไรเก่าๆสั้นๆในคลังรูปภาพผมครับมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่ง react แบบสั้นๆนะครับใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ครับเจอกันทุกวันเสาร์นะครับแล้วก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับกระผม เอาละเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับว่าคอนเทนต์ในวันนี้สั้นๆอะไรกันบ้างครับไป เอาละคำบรรยายใต้ภาพนะครับพนักงานสวนสนุกจีนนะครับเจ้าหน้าที่ใส่ชุดหมีภูครับถ่ายรูปกับเด็กครับแต่มาทำงานวันแรกครับก็โดนไล่ออกครับเนื่องจากใส่กางเกงกลับด้านนะครับ อ๋อ หางจากอยู่ข้างหลังมาอยู่ตรงหน้า ก็มันมือใหม่อะฮะ ไม่มีเราฝึกงานกันเหรอ เทนงเทนเนียเทนกูหน่อยกูได้ใส่ถูกใส่ผิดอะไรกูก็ไม่รู้ กูรู้ว่าเป็นที่ support กระบอกข้าวหลามกู เอาละครับดินเนอร์วันนี้ครับมีตังค์เดียวกินไม่ได้ดิฮะ ดูจานซะก่อนกินลงปะล่ะ ไม่ใช่จานธรรมดาเลยนะหาไม่ได้แล้วด้วย ต้องเลยไปแบบต่างจังหวัดนิดนึงบางบ้านแล้วก็บาง บางปั๊มก็มีนะ เป็น feel แบบอืม แบบกินเสร็จปุ๊บออกได้เลยอ่ะ สุดยอดฮะเอาละครับคำบรรยายภาพนี้ครับดวงจันทร์เรียกพี่ดาวอังคารเรียกปู่ เอาตรงนะ หลุมมึงอ่ะมีว่าทำอะไร ตีกอล์ฟหรือหนมครก มึงจะเยอะไปไหนหลุมมึงเนี่ย เอาว่างไปรักษาบ้างนะสิวอ่ะ โอ้โหมาขนาดนี้ กูจะหลบยังไงก่อน แนะนำครับใครที่รู้สึกว่าอยากทำการประมงโดยที่ไม่มีพื้นที่นะครับทำการประมงในตรงนี้ได้ รับรอง ไม่ดีหรอกพูดเล่น เออล่าสุดมีดราม่าในจังหวัดหนึ่งเขาถนนเขาดีๆไปไปเปลี่ยนไปเขาเรียกพื้นผิวไปทำใหม่ อันนี้ควรทำที่สุดฮะ ย้ำครับอันนี้เป็นภาพเก่านะครับเออเรื่องราวนะครับขำขันเสียบ้านนะครับหมอสูงวัยนะครับลืมแว่นสายตายาวมาทำงานครับออกอาการหงุดหงิดครับตอนที่เขียนอาการของคนไข้ใน โอ พี ดี card นะครับพยาบาลยื่นสาวส่งมาให้หมอเลยบ่นครับปากกาอะไรวะเขียนไม่ติดเลยพยาบาลบอกที่หมอเขียนไม่ใช่ปากกาค่ะเป็นประหลอดวัดไข้หมอบอกเอ้าแล้วปากกาผมไปอยู่ไหนพยาบาลบอกโน่นค่ะเสียบอยู่ที่ก้นของคนไข้ค่ะ เออหมอฮะ <laughs> ซื้อคอนแทคเลนส์ให้ได้ไหม เออณงานเลี้ยงรุ่นแห่งหนึ่งโฆษกประกาศใครกลัวเมียให้ขึ้นบนเวทีผู้ชายขึ้นไปบนเวทีเกือบหมดครับเหลือเพียงทวีนั่งอยู่ที่โต๊ะคนเดียวเพื่อนๆก็ฮือฮากันใหญ่ยกนิ้วตบมือให้กันใหญ่โฆษกด้วยความสงสัยจึงเข้าไปสัมภาษณ์ถึงเคล็ดลับทวีว่าทำไมถึงไม่กลัวเมียทวีก็อ้อมแอมตอบแบบกระหิ้มกระเหี่ยว่าเมียยังไม่ได้สั่งให้ขึ้น อ๋อรอคำสั่งอยู่ <laughs> สุดยอดฮะ เออเมื่อคุณไปตัดผมแล้วบอกช่างว่าเอาออกนิดเดียว ไม่ใช่หมายถึงผมนะครับหมายถึงกรรไกรเอาออกนิดเดียวเหอะ จะใหญ่ลงกิเนสบุ๊กไง ย้ำครับรูปนี้ทำเพื่อความบันเทิงฮะ เออ หกถ้ากินอาหารรสจัดจะเป็นผลต่ออวัยวะใดตอบกระเพาะ เจ็ดจงแยกเพศชายหญิงจากในวงเล็บ วงเล็บเข้มแข็งอ่อนหวานอดทนสุภาพเรียบร้อยตอบเพศชายเข้มแข็งเพศหญิงอ่อนหวาน แปดถ้ากั้นปัสสาวะจะเป็นผลต่ออวัยวะใดตอบ ไม่ขออ่านนะฮะ ครับ ขั้นสุดกว่ายิ่งกว่าทาสีเล็บเจลหรือว่าเป็นการทำเล็บ ประดิษฐ์เล็บแม่งเลย เอาตรงนี้เป็นเขี้ยวแดคูล่าเป็นสายฟ้าเป็นเขี้ยวนั่นเขี้ยวนี่ เอาตรงนะ อย่าให้แบบมันหักอะ น้ำตาแบบเช็ดหัวเข่าแน่ ฉะนั้นตัดมันเถอะฮะอย่าให้เป็นภาระกับลูกหลานเลย ด้วยความเป็นห่วงฮะ You are so sexy อ๋อกระจก บาร์เทนเดอร์เห็นเป็นกระโปรงด้วย สวยเลยมึง สุดยอดฮะพอใจถ่าย เป็นบทสนทนาระหว่างพ่อกับลูกลูกชายตะโกนจากในสวนพ่อครับพ่อครับรถถูกขโมยพ่อเลยถามเห็นไหมว่าใครเอาไปลูกบอกเห็นครับพ่อเลยถามต่อจำหน้าได้ไหมลูกบอกจำไม่ได้แต่ผมจดทะเบียนรถเราไว้แล้ว เออดีนะลูกช่วยแก้ปัญหาได้ด้วย จะจดทำไม <laughs> มันน่าขึ้นอยู่ลูกเรา เออเมื่อคุณเห็นรองเท้าในรองเท้า ไง สอดไส้อย่างดีเหมือนขนมใส่ไส้เลย สุดยอดครับเต็มสิบไม่หักเพราะไม่รู้จะหักอะไร มีฝรั่งมาเมืองไทยเจอสาวไทยหน้าตาดีที่เพิ่งจะหางานทำแถวเกาะพีพีเลยขอเบอร์โทรสาวสาวไทยบอก sex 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 free free sex tonight ฝรั่งบอกว้าวเพื่อนของเธอไปให้ฟัง she's mean หกหกหก สามหกสองเก้าอ่านเป็นภาษาอังกฤษ อ๋อ คือเขาจะบอกอีกอย่างหนึ่งไม่ได้ขอเบอร์ <laughs> เอาแค่เป็น joke โจครับอย่าคิดมาก ถือว่าเป็นมุกแล้วกัน ไม่ขำก็ขออภัยฮะเออเป็นบทสนทนาของคนสองคนนะครับคุณสลาสินีคะดิฉันมีเรื่องกุ้มใจค่ะคือมีผู้ชายสองคนมาแอบรักดิฉันค่ะสมมติชื่อดอกับตอนะคะดิฉันรู้สึกชอบตอมากกว่าดอค่ะแต่ไม่รู้จะบอกปัดดอยได้อย่างไรเพราะดิฉันสงสารเขามากค่ะดิฉันอยากจะขอเรียนถามคุณศิลามณีว่าถ้าดิฉันตัดดอให้เหลือแต่ตอเลยดีไหมคะ <laughs> สลาสินีตอบคำแนะนำแก่นอดังนี้อย่านะคะถ้าคุณตัดดอให้เหลือแต่ตอแล้วคุณจะมีความสุขได้อย่างไรอย่าตัดเลยนะคะดิฉันขอร้อง เออเขาใช้คำย่อครับพี่ พี่สลาสินีฮะ เขาใช้คำย่อ ไม่ได้หมายถึงแบบสิ่งที่เห็นน่ะ เออภาพนี้ให้ชื่อว่าคู่แข่งดีเจอราดรถไฟในน้ำ แข่งกับรถไฟบนฟ้าฮะ ให้ feel เหมือนกับตามารถไฟ รถไฟจมน้ำ เออเมื่อวานทานตับหวานเลยท้องเสียงอ่ะ เป็นซอมบี้กำลังขี้อยู่ฮะ แล้วแบบลากมาแบบ ไงบอกแล้ว <laughs> อาหารไทยอ่ะมันสุดยอดพัชไลน้อยลงด้วย บ้านหลังหนึ่งมีเด็กอยู่เก้าคนคนที่หนึ่งดูทีวีคนที่สองอ่านหนังสือคนที่สามทำอาหารคนที่สี่เล่นหมากรุกคนที่ห้าทำการบ้านคนที่หกทำสวนคนที่เจ็ดวาดภาพคนที่แปดจุดๆไม่ได้บอกว่าทำอะไรและคนที่เก้าทำความสะอาดมีคนถามว่านะครับคนที่แปดทำอะไรอยู่ วัด ไอ คิว กว่าเด้ ไม่มีให้วัดหรอก ง่ายๆครับคนที่แปดนะครับบอกตรงเลยว่าทำอะไรก็ได้โตแล้ว หยอกเล่นคนที่แปดต้องเล่นหมากรุกกับคนที่สี่เพราะหมากรุกเล่นสองคน แต่ก็ไม่แน่นะช่วงนี้มีออนไลน์ด้วย เออผมตอบเลยว่ากำลังเล่นหมากรุกส่วนใครรู้คอมเมนต์ทีอยากรู้เหมือนกันครับ วิธีกินพิซซ่าที่ถูกต้องฮะ ตะเกียบต้องมาแล้วงานนี้ อยากรู้ตอนใส่ซอสจะใส่ไงวะ พี่กินเหมือนก๋วยเตี๋ยวเลย พี่กินเหมือนพวกเครปเหมือนกินอะไรทั่วไปเลยอะ สุดยอดครับน่านำแล้วเอาไปใช้นะครับเนี่ย เอาไปเลยสิบไม่หักครับเพราะไม่รู้จะหักอะไรเออเป็นอย่างไรบ้างครับกับ อี พี นี้ถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ